สวัสดีค่ะ พบกับ teacher Ratchadaporn กันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นอนุบาลสอง และหน่วยที่เราจะเรียนรู้กันในสัปดาห์นี้ก็คือ หน่วยฤดูกาล และก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
Summer
Winter.
Autumn.
Spring.
Season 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 คือฤดูกาล Summer winter autumn and spring are four seasons ฤดูร้อนคือ summer summer S U M M E R summer summer ฤดูหนาวคือ winter winter W I N T E R winter winter ฤดูใบไม้ร่วง autumn autumn A U T U M N autumn autumn ฤดูใบไม้ผลิ spring spring S P R I N G spring spring Season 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 คือฤดูกาล Summer winter autumn and spring are four seasons.
ติดตามพี่สมาร์ทกับเพื่อนๆได้ แค่กด subscribe YouTube ช่องโอวัลตินสมาร์ท Official กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน น้องๆจะได้ไม่พลาดความสนุกจากโอวัลตินสมาร์ทนะครับ
ประเทศไทยมีทั้งหมด สาม ฤดูกาลนะคะเด็กๆ นั่นก็คือ ฤดูร้อน
Summer.
ฤดูฝน
Rainy season.
และฤดูหนาวค่ะ
Winter.
และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ฤดูนั้น เราไปดูความหมายของคำว่าฤดูกาลกันก่อนเลยค่ะ ฤดูกาลนะคะ เป็นช่วงเวลาในแต่ละปีที่แบ่งตามสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป เกิดขึ้นจากการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ เนื่องจากแกนโลกเอียงเป็นมุม จึงทำให้ในแต่ละช่วงปี โลกได้รับแสงอาทิตย์ไม่เท่ากัน ทำให้อุณหภูมิต่างกัน จึงเกิดเป็นฤดูกาลต่างๆนั่นเองค่ะ ฤดูร้อน ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Summer.
ฤดูร้อนนะคะ เป็นฤดูที่มีอากาศร้อนมากที่สุดในปี และเป็นฤดูที่มีกลางวันยาวกว่ากลางคืน ฤดูร้อนในประเทศไทยเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ โดยในช่วงนี้นะคะ โลกโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด จึงทำให้ประเทศไทยทำมุมตั้งฉากกับพระอาทิตย์ จึงทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนและอบอ้าวนั่นเองค่ะ และด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะ จึงทำให้ฤดูร้อนมีเทศกาลและกิจกรรมต่างๆ ให้ทำมากมายเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เทศกาลสงกรานต์ มีการเล่นน้ำสงกรานต์เพื่อให้ผู้คนออกมาเล่นน้ำเพื่อเป็นการคลายร้อนนั่นเองค่ะ กิจกรรมเล่นว่าว เพราะฤดูร้อนจะมีลมพัด จึงทำให้เหมาะสมแก่การเล่นว่าวนั่นเองค่ะ และกิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือการไปเล่นน้ำทะเลค่ะ เด็กๆคนไหนชอบไปเล่นน้ำทะเลบ้างเอ่ย ช่วงหน้าร้อนเหมาะแก่การไปเล่นน้ำทะเลมากๆเลยนะคะเด็กๆ ฤดูฝน ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Rainy season.
เด็กๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมถึงมีน้ำหล่นลงมาจากฟ้า ถ้าเด็กๆอยากทราบ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ วัฏจักรการเกิดฝน การเกิดฝนเริ่มต้นมาจากแหล่งน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แม่น้ำ น้ำตก หรือทะเล และเมื่อน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆ โดนกับความร้อนของแสงอาทิตย์ น้ำก็จะระเหยกลายขึ้นไปเป็นไอ และเมื่อไอน้ำมากขึ้น ก็จะรวมตัวกันเป็นละอองน้ำเล็กๆ และจากละอองน้ำเล็กๆ ก็จะรวมตัวกันเป็นเมฆฝน และเมื่อละอองน้ำเหล่านั้นมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น จึงทำให้อากาศไม่สามารถพยุงน้ำได้ น้ำก็จะหล่นลงมายันพื้นโลกของเรา หรือที่เราเรียกกันว่าฝนตกนั่นเองค่ะ ฝนก็จะไหลลงสู่กลับแม่น้ำลำคลอง หรือแหล่งน้ำต่างๆ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้เป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเองค่ะ ฤดูหนาว ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า
Winter.
เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ว่ามีอะไรหล่นจากท้องฟ้า ใช่แล้วค่ะ สิ่งนั้นก็คือหิมะนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาเข้าสู่ฤดูหนาวกันนะคะเด็กๆ ฤดูหนาวในประเทศไทยจะเริ่มต้นตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ โดยได้รับอิทธิพลมรสุมลมหนาวจากประเทศจีน จะเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อากาศในฤดูหนาวนะคะ จะค่อนข้างเย็น อุณหภูมิจะลดต่ำลง และช่วงเวลากลางคืนจะยาวนานกว่ากลางวัน โดยพระอาทิตย์นะคะ จะขึ้นช้าตกเร็วมากกว่าฤดูอื่นๆค่ะ และวันนี้นะคะ teacher จะพาเด็กๆไปแอวเหนือกันด้วยค่ะ ไปดูหมอกกับแม่คะนิ้งกันค่ะ แต่เอ๊ะหมอกและแม่คะนิ้งคืออะไรกันนะ ถ้าเด็กๆอยากทราบไปดูกันเลยค่ะ
สิ่งที่เด็กๆได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือทะเลหมอกนั่นเองค่ะ ทะเลหมอกนะคะ เกิดจากการที่อุณหภูมิของอากาศที่ลดลงมาก จนต่ำกว่าจุดน้ำค้าง จึงทำให้ไอน้ำเกิดการกลั่นตัวเป็นละอองน้ำขนาดเล็กในชั้นบรรยากาศใกล้กับพื้นผิวโลกค่ะ และนี่คือแม่คะนิ้งนะคะ หรือน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้าค่ะ เกิดจากการที่อุณหภูมิลดลงต่ำมากจนถึงจุดเยือกแข็ง ทำให้ไอน้ำที่เกาะบริเวณใบไม้หรือต้นหญ้านะคะ เกิดการแข็งตัวขึ้นค่ะ สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ
ต่อไปนะคะ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ถึงเรื่องการปฏิบัติตนในฤดูกาลต่างๆค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
การปฏิบัติตนในฤดูร้อน ในฤดูร้อนควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าไม่หนามาก ใส่สบายระบายอากาศ ยกตัวอย่างเช่น เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้น และเมื่อออกไปข้างนอก ควรที่จะพกร่ม หรือใส่หมวกไปด้วยนะคะ การคลายความร้อนด้วยการเปิดพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศ และในฤดูร้อนควรจิบน้ำระหว่างวันบ่อยๆ เพื่อไม่ให้ร่างกายเกิดการกระหายน้ำ การปฏิบัติตนในฤดูฝน หากมีฝนตกหรือลมพัดแรง เราควรที่จะอยู่ในบ้านหรือที่ที่ปลอดภัยนะคะ และเมื่อจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ก็ควรที่จะพกร่ม ใส่เสื้อกันฝน ใส่รองเท้าบูท เวลาออกไปข้างนอกด้วยนะคะ และเมื่อมีฝนตกหรือพายุเข้านะคะ เด็กๆไม่ควรที่จะไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือใกล้ต้นไม้นะคะ เพราะว่าต้นไม้อาจจะโค่นหรือว่าหักลงมาทับเด็กๆได้ค่ะ การปฏิบัติตนในฤดูหนาว ควรออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย สวมใส่เสื้อผ้าที่สร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย เช่น เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ถุงเท้า ถุงมือ หมวก หรือผ้าพันคอ และเวลาที่เด็กๆนอนนะคะ ควรที่จะห่มผ้าห่ม เพราะว่าในตอนกลางคืน อากาศจะหนาวมาก ทำให้ร่างกายของเรานั้นเย็น และเด็กๆอาจจะไม่สบายได้นะคะ
เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ถึงการปฏิบัติตนในฤดูกาลต่างๆกันแล้วนะคะ ทีเชอร์อยากจะฝากเด็กๆ ปฏิบัติตนตามฤดูกาลต่างๆกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆ หยิบหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยค่ะ เปิดหนังสือไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด ฤดูกาลในบ้านเรา สนทนาจากภาพ สำรวจสภาพอากาศในช่วงเดือนปัจจุบัน แล้วขีดเครื่องหมายถูก ทับภาพฤดูกาลที่ตรงกัน หน้า สามสิบแปด ไปทะเลในฤดูร้อน สนทนาจากภาพ คัดคำศัพท์ตามรอยประ และกาเครื่องหมาย ทับภาพเด็กที่แต่งกายไม่สัมพันธ์กับสภาพอากาศ แล้วระบายสี หน้าที่ สามสิบเก้า ฤดูหนาวเราอบอุ่น ฟังและคัดข้อความตามรอยประ แล้วลากเส้นจับคู่ข้อความกับภาพที่สัมพันธ์กันด้วยดินสอสีที่ต่างกัน ฉันรักฤดูหนาว ข้อที่หนึ่งนะคะ เราควรสวมเสื้อกันหนาวให้ร่างกายอบอุ่น เด็กๆใช้ดินสอสีลากเส้นไปที่รูปภาพเลยค่ะ ข้อที่สอง เราควรรับประทานอาหารอุ่นๆ เด็กๆใช้ดินสออีกหนึ่งสี ลากเส้นไปที่รูปภาพเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ เราควรพันผ้าพันคอ ให้คอของเราอบอุ่น เด็กๆใช้ดินสออีกหนึ่งสีนะคะ ลากเส้นไปที่รูปภาพเลยค่ะ และข้อที่สี่นะคะ เราควรนอนห่มผ้าหนาๆ ให้ร่างกายอบอุ่น เด็กๆใช้ดินสออีกหนึ่งสี ลากเส้นไปที่รูปภาพเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่ สี่สิบ ฤดูฝนเย็นชุ่มฉ่ำ สนทนาจากภาพเกี่ยวกับอุปกรณ์กันฝน และช่วยกันคิดว่าถ้าเราไม่มีเสื้อกันฝนกับร่ม เราจะใช้อะไรแทนกันได้ และสัปดาห์หน้า teacher มีสาระความรู้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีก แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย